ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่บริเวณตำบลเกาะเกร็ดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีพบกับนายสนองพัดคำอายุ 59 ปีเป็นบุรุษไปรษณีย์ป่วยเป็นโรคกระดูกทับเส้นเดินลุยกระแสน้ำส่งจดหมายพัสดุให้กับชาวบ้านมานานกว่า 28 ปีไม่หวั่นแม้ว่าเจอน้ำท่วมสูงเดินฝ่ากระแสน้ำเชี่ยวกว่า 6 กิโลเมตรและส่งพัสดุมากกว่า 1,000 หลังคาเรือน จากการสอบถามนายสนองกล่าวว่าเริ่มงานตั้งแต่ปี 2540 เริ่มตั้งแต่เป็นพนักงานรายวันจนบรรจุเป็นรายเดือนตอนแรกทำงานวิ่งอยู่ฝั่งปากเกร็ดไม่ได้ส่งบนเกาะแบบนี้ทุกวันพอมาถึงปี 2545 ทางไปรษณีย์โดนร้องเรียนว่าไม่มีคนส่งของบนเกาะเกร็ดตนจึงขอย้ายมาทำงานที่นี่บางปีน้ำก็ท่วมบางปีน้ำก็ไม่ท่วมแต่อย่างปี 54 นี่น้ำท่วมสูงมากประมาณเกือบถึงคอต้องใช้เรือในการส่งพัสดุและการพายเรือก็เหนื่อยกว่าการขับรถจยยส่งของเพราะว่าต้องพายเรือฝ่ากระแสน้ำเชี่ยวตอนนี้ลำบากมากเพราะว่าต้องเดินลุยน้ำใช้แรงเยอะกว่าเดิมร่างกายก็ไม่ค่อยดีแล้วจะเกษียณในปี 70 ใจก็ยังอยากทำต่อแต่ร่างกายนั้นสู้ไม่ไหวปวดขาเดินไปพักไปตอนนี้รับผิดชอบอยู่ประมาณ 1,000 หลังคาเรือนมีพัสดุที่ต้องส่งที่เกิน 5 กิโลจะขนด้วยรถและกระบะไปรับต่อตามท่าเรือต่างๆแต่ถ้าไม่รับต่อก็ต้องไปรับที่ไปรษณีย์ถ้าให้ตนขนส่งมาก็คงจะไม่ไหว ทางด้านคุณป้าวัย 60 ปีบอกว่าคุณลุงคนนี้เป็นคนที่ขยันมากแล้วก็เป็นคนเก่าแก่ส่งของมานานแล้ว ปกติถ้าน้ำไม่ท่วมลุงหนองก็จะขี่รถจยยไปส่งตามบ้านบางบ้านที่ขี่จยยเข้าไปไม่ถึงลุงสนองก็จะเดินเท้าเข้าไปส่งให้ถึงหน้าบ้านไม่เคยหยุดหย่อนย้อนกลับมาส่งที่บ้านอีกหนึ่งรอบตอน1 ทุ่มไม่ได้อวยลุงหนองแต่พอเจอกับตัวบ้านไหนที่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนก็จะเขียนเอกสารไว้บ้านไหนที่ไม่มีใครอยู่ก็จะบอกเอาไว้ว่าน้ำท่วมสูงมากบางที่ก็สูงถึงคอลุงหนองก็ไม่เคยจะหยุดเดินลุยน้ำมาส่งจดหมายทุกวันเป็นที่รักของชาวบ้านเป็นคนอัธยาศัยดีถ้าลุงหนองเกษียณอายุก็มองว่าไม่มีใครที่จะเดินลุยน้ำแบบลุงหนองได้อีกแล้วสำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน